สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสุคู่สุคนครับผม คลิปนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆมาฟังประโยชน์จากการที่เฮาได้รับจากการทำความสะอาดนะครับผม หนึ่งนะครับเพื่อนๆหญ้ารกๆพอเวลาเฮาเข้ามานะครับผม พอเฮาเดินผ่านนี่นะครับ ความรู้สึกของเฮาก็คือบ่ค่อยปลอดภัยแม่นบ่ครับผม เพราะว่าอาจจะมีสัตว์อยู่ที่แอบอยู่ตรงหญ้ารกๆนะครับผม แต่ว่าถ้าหากเฮานะครับทำความสะอาดแล้วนะครับ พอเวลาเฮาเดินผ่านไปผ่านมานะครับ ก็เฮ็ดให้รู้สึกว่าเฮานี่อุ่นใจเนาะครับผม มองเห็นได้ชัดเจนเนาะครับผม นี่แหละครับ ข้อดีของการที่เฮาทำความสะอาดบริเวณโซนกล้วยของเฮานะครับ ข้อสองนะครับผม ข้อสองนี่ก็คืออีกอย่างหนึ่งนี่คือพอเวลาเฮามองมาเนาะครับผม ก็จะเฮ็ดให้พื้นที่ตรงนั้นเนาะครับสะอาดตา แล้วเฮาก็มองแล้วเฮาก็รู้สึกมีความสุขสดใสนะครับผม นี่คือข้อดีของการทำความสะอาดแล้วเฮ็ดให้เฮามีความสุขแล้วก็มองไปหม้องใดนะครับผมก็รู้สึกสดชื่นแปลนตานะครับ รู้สึกสดชื่นสะอาดหูสะอาดตาและมองมาก็สวยงามนะครับ วันนี้นะครับผมพอดิบพอดีนะครับเฮาก็มีโอกาสนะครับผมได้หยุดงานนะครับ เมื่อเฮามีเวลาว่างนะครับผมเฮาก็ออกมาที่สวนกล้วยของเฮานะครับเบิ่งแล้วนะครับผมก็เลยอยากจะทำความสะอาดสวนกล้วยโซนต้นกล้วยตรงขอบสระนะครับผม ข้อสามนะครับเพื่อนๆการที่เฮาเห็นนะครับหญ้ารกๆตรงโซนต้นกล้วยนี่นะครับพอเฮาทำความสะอาดนะครับ ก็จะเป็นการลดนะครับผมลดวัชพืชแย่งสารอาหารกับต้นกล้วยของเฮาหรือว่าพืชผลของเฮานะครับผมเฮ็ดให้ต้นกล้วยของเฮานี่ได้รับสารอาหารอย่างเต็มที่พอเวลาเฮาเพิ่มสารอาหารให้กับเขานะครับผมแล้วก็ก็สิเป็นการหลีกเลี่ยงวัชพืชที่จะมาแย่งสารอาหารกับต้นกล้วยของเฮาแล้วครับผม นี่ก็เป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เฮาทำความสะอาด ช่วงนี้นะครับเพื่อนๆก็จะเป็นช่วงย่างเข้าหน้าหนาวแล้วนะครับผม การที่เฮาทำความสะอาดนี่ข้อดีของเขาก็คือเฮ็ดให้เฮาบ่ค่อยเปลืองแรงหลายเนาะครับผมพอเฮาออกแรงนี่ก็สิบ่ค่อยเมื่อยเนาะครับผม เพราะว่าอากาศของเขาเย็นนะครับผม ก็จะเฮ็ดให้เฮาบ่เมื่อยเร็วนะครับผม นี่ก็เป็นข้อดีอีก ช่วงนี้นะครับก็จะเป็นช่วงบ่ายนะครับที่เฮามาทำความสะอาดอากาศเย็นๆนะครับผมสดชื่นมากครับอยู่ที่ไร่นาสวนผสมของเฮานะครับผมมื้อนี้ก็ได้มีโอกาสนะครับออกมาทำความสะอาดแล้วก็ดูแลพื้นที่ตรงโซนต้นกล้วยตรงขอบสระนะครับผม เดี๋ยวเฮามาชมบรรยากาศ ตอนทำความสะอาดนะครับผมแล้วมาสูดอากาศบริสุทธิ์อยู่ตรงโซนไร่นาสวนผสมของเฮานะครับ ถือว่ามาทำความสะอาดแล้วก็มาเบิ่งธรรมชาติอยู่ที่ไร่นาของเฮาไปพร้อมๆกันนะครับผม อ๋อผมลืมบอกไปนะครับเพื่อนๆว่าต้นกล้วยที่เฮาเอามาปลูกตรงทางขอบสระนี้นะครับก็จะเป็นกล้วยน้ำว้านะครับผมก็จะเป็นกล้วยใบหนาแล้วก็เป็นน้ำว้าใบอ่อนนะครับผมรสชาติของเขานี่ก็รสชาติของเขาพอตอนที่เขาสุกเต็มที่นะครับก็จะเป็นรสชาติหวานๆนะครับผมยิ่งน้ำว้าใบอ่อนนะครับผมก็จะให้รสชาติหวานที่อร่อยอีกอย่างหนึ่งนะครับผมนี่ก็ เป็นรสชาติของกล้วยน้ำว้าที่เฮานำมาปลูกตรงขอบสระนะครับตอนนี้เฮาก็ทำความสะอาดมาได้เกินครึ่งแล้วนะครับผมช่วงขากลับนะครับผมแล้วเฮาก็สิ ตัดใบตะไคร้ออกนำนะครับผมเพราะว่ารู้สึกว่าใบเขาจะหนาเยอะจนเกินไปนะครับผมให้ เดินลำบากครับผมเฮาก็สิตัดใบเก่าของเขาออกให้เขาโป่งใบใหม่ขึ้นมานะครับก็จะเป็น ตะไคร้นะครับที่เฮาเอามาปลูกตรงฝั่งขอบสระนะครับ เดี๋ยวเฮามาชมบรรยากาศการทำความสะอาดต่อไปนำกันครับผม เราทำความสะอาดมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับผม นี่ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมเข้ามาให้กำลังใจนะครับผม ถ้าเพื่อนเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดถูกใจให้นำด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจครับผม หรือเพื่อนๆอยากจะคอมเมนต์อยากจะเสนอแนะนะครับผมก็คอมเมนต์ทักทายถือว่าแลกเปลี่ยนความคิดเห็นให้กันและกันนะครับผมก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับผม ขอบคุณครับ